วันนี้เราจะมาดู ต้นอินทผลัมที่ซื้อมาตั้งแต่ตอน อยู่ในแคปซูลนะครับ ต้นจะขนาดไหน อันนี้เป็นพันธุ์ บาฮีอิหร่าน ต้นก็จะมานี้ อันนี้ ยังไม่ถึงหนึ่งเดือน ถ้าเทียบกับ นิ้วกลาง ต้นเท่านี้ เล็กกว่าปากกานะครับ อันนี้เปลี่ยนใส่กระถาง ได้ อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ เอามา ตากแดด ประมาณนี้ อันนี้โคเนซี่ ได้ประมาณ เดือนกว่าๆ แลบอิหร่านเหมือนกัน ต้น เดือนกว่าๆก็จะประมาณนิ้วโป้งนิ้ว เกือบเกือบนิ้วชี้แล้วนะครับ ขนาดนี้นะครับ ยังไม่แตกขนนก อันนี้ สองเดือนกว่าๆแตกขนนกแล้วครับ จะเป็น บาฮี ยู เอ อี ต้นเกือบเท่านิ้วโป้งแหละ แลบ ยู เอ อี ตัวเมียร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ